อายโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับในวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กันในโซนของเกมใหม่บน Roblox เอง ซึ่งแบบนี้เนี่ยเขาได้ inspiration นะคะมาจากเรื่อง Demon Slayer หรือว่าดาบพิฆาตอสูรกันอีกแล้วนั่นเอง ซึ่งในแบบนี้เนี่ยเขามีชื่อว่า Slayer Battlegrounds เนาะซึ่งในวันนี้ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะคะ
อะฮิอะฮิอะ
ใช่แล้วก็คือในส่วนของทางแบบ Slayer Battlegrounds เนี่ยอย่างที่บอกไปเขาเนี่ยเป็นในส่วนของการ PVP สู้กันนั่นเองนะคะจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะคะอนิเมะที่โด่งดังมากๆเลยเนาะแล้วก็ไปเจอมาแบบนี้นะคะ ยังอยู่ในช่วงเพิ่งเปิดตัวมันจะยังอยู่ในช่วงพัฒนา beta อยู่นะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลองประเดิมวิธีการเล่น แล้วก็ในส่วนของปลาต่างๆนะคะแล้วก็โค้ดเนี่ยจะมีแจกช่วงประมาณท้ายคลิปอีกด้วยเดี๋ยวเรามาประเดิมในส่วนของวิธีการเล่นกันก่อนเลยนะคะทุกคนแล้วก็ในส่วนของแบบนี้นะเขาจะมีเป็น Daily Reward นะคะหรือว่าของรางวัลรายวันคือถ้ามาเล่นทุกวันเนี่ยก็คือจะได้เงินมาเรื่อยๆนั่นเองนะแล้วก็ตรงนี้ยังไม่พอนะคะใครอยากจะจอยกรุ๊ปก็คือจะได้ของเพิ่มเติม ส่วนอันนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นในส่วนของปลานะคะที่สามารถสวมใส่ได้ Water Breathe อันนี้เหมือนจะเป็นที่เราใช้อยู่เนี่ยมันจะเป็นของกียูใช่ไหมในส่วนของปลาของกียูเนี่ยก็คือจะเป็นปราณวารีนะคะ ในส่วนของการที่จะปลดล็อก skill จะใช้เงินนะคะในการปลดล็อก skill ถ้าทุกคนสังเกต มันเหมือนจะมีอยู่ด้วยกันประมาณ 5 skill ส่วนปุ่ม skill เนี่ยจะมี Z X C V แล้วก็ตัว F ซึ่งถ้าใครอยากได้ skill เพิ่มเติมของตัวในส่วนของนักล่าปีศาจอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะ ก็คือต้องทำการปลดล็อกในส่วนของ skill นั้นๆของเสาหลักต่างๆนั่นเองนี่ประมาณนี้เลยซึ่งน่าสนใจนะคะทุกคน แล้วก็ไม่ได้มีแค่ปลาของกียูนะยังมีในส่วนของปราณหมอก ซึ่งก็จะใช้เงินเนี่ยในการที่จะซื้อปลานั้นๆด้วยอ่ะก็จะมีปลาของใครบ้าง มีปราณหมอกนะคะ ปราณของคุณเรนโงคุหรือว่าปราณไฟ เนี่ยในส่วนของ skill จะหน้าตาแบบนี้นะคะ ซึ่งปราณไฟก็คือจะต้องซื้อพร้อมกับการปลดล็อก skill ไปด้วย ดูฮะ โอ้โห อันนี้คือปลาของกียูนะทุกคน ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็น level reward ก็คือถ้า level up เนี่ยก็คือจะได้เงินเยอะขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเขาใจดีมากนะให้เงินแบบนี้ ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ 35 เหรียญแล้ว ตรงนี้จะมี Demon Soul นะคะ Duration ด้วย น่าจะเป็นการเข้าไปเล่น ส่วนใครที่อยากจะซื้อดาบอื่นๆเนี่ย มันจะมี Robux นะคะให้ซื้ออยู่ ดาบอันนี้เนี่ยคือสวยมากนะคะทุกคนคาตานะอวตารอวตารนะคะทุกคน อันนี้ก็คือจะใช้ 258 Robux แถมยังไม่พอเท่านั้นนะคะ ยังมีในส่วนของตัวดาบอื่นๆ ที่สามารถซื้อได้ไม่ว่าจะเป็นปลาแห่งความรักปลาเสียงเนาะนี่ประมาณนี้ก็คือจะมีปลาของคนอื่นๆใช่ไหม Which breathing do you want in next อ๋อ คืออันนี้น่ะเหมือนจะเป็นในส่วนของการโหวตนะคะ ว่าอยากให้เอาปลาของคนไหนมา จะมีปลาสัตว์ป่าของอิโนสุเกะนะคะ ปลาของชื่ออะไรนะ ปลาของมิซึรินะคะ ปลาแห่งความรักแล้วก็ปลาเสียงนั่นเองเหมือนปลาเสียงจะชนะนะเนี่ยในส่วนของ Big Update ครั้งหน้าก็คือใครที่อยากจะมาลองดูปลาใหม่ ต้องรอดูอัปเดตครั้งหน้านั่นเองฮะส่วนตรงนี้จะมีคาทานะนั่นเองนะคะคาทานะอันนี้คือเป็นการเปลี่ยนอาวุธคาทานะได้ด้วย ก็จะใช้เงินนะคะในการปลดล็อกเช่นกัน โอ้โหดาบนี้สวยว่ะแต่มันแพงไปหน่อยนึงเนี่ยอันนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของการคูณจำนวนเงินอะไรต่างๆ แบบนี้ด้วยนะคะ โอเค ในส่วนของปุ่ม GUI กันบ้างนะคะตรงทางด้านล่างจะมีเป็นหลอดเลือดนะคะ800 พร้อมกับหลอด Stamina 200 แถมมีในส่วนของตัวพลังปราณนะคะสวมใส่ได้ 3 ช่องด้วยกัน แล้วก็จะมีในส่วนของปุ่มต่างๆ ซึ่งปุ่มจะมีดังนี้เลย ตัว Q เป็นการ dash แล้วก็ถ้าทุกคนเนี่ยกดตัว Q พร้อมกับ M1 เนี่ยจะเป็นการ dash แล้วก็โจมตีจะเป็นการ jump attack นะคะ แล้วก็ตัว R เป็นการอัญเชิญหรือว่าเก็บคาตานะเอาไปได้ตัว R นะ ส่วนตัว Shift เป็นระบบ Shift Lock นะคะทุกคน ส่วน Space ก็คือเป็นการกระโดด แต่ว่าถ้าทุกคนกระโดดแล้วก็ทำการโจมตีจะเป็นการ jump attack อ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวทำการ Q attack ให้ดู นี่เป็นการ dash attack นะ ถ้ากดตัว Q แล้วก็ attack คลิกซ้ายไปพร้อมกัน แบบนี้เท่มากนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองประเดิมวิธีการเล่นเลย ในส่วนของสกิลของกิยูกันก่อนละกันเนาะ ปราณวารีเนี่ยจะมี 3 สกิลที่ให้มาฟรีสำหรับสกิลแรกนะคะคือสกิล Z คือ Surface Slash เนาะ ซึ่งเดี๋ยวดูสิ นี่อ่ะสกิล X คือ Water Well นะคะ หมุนเป็นกงล้อแบบนี้ คือสามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของสกิลสุดท้ายของกิยูเนี่ยจะเป็นสกิล V นะคะ คือ Constant Flux นั่นเอง อ่ะเดี๋ยวดูสิ ดูดิ ชีสโคตรเท่ โอเค อันนี้คือพร้อมที่จะเข้าไปเล่นจริงๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาประเดิมในส่วนของการเข้าไปเล่นเลย กดตัว E ตรงนี้นะคะ เพื่อเข้าไปเริ่มเล่นในการสู้ PVP เอาละฉันพร้อมและมีคู่ต่อสู้คนไหนให้เราทดสอบบ้าง มีอุ้ยมีระยะทางให้ด้วยอะว่าคนแต่ละคนอยู่ไหน อันนี้เขาสู้กันอยู่อะทุกคน มีใครให้ร่วมแจมไหม นี่ไง อ้าว มาดิ เออ ไป ลุมหมาหมู ลุมหมาหมู เออ อุ้ย โดน damage เออ นี่ เอาดิ นี่ ยังไง โอ้โห เออ สกิล X เออ อุ้ยอุ้ยโดน โดนแล้ว อือหือโคตรแรง เรียบร้อยค่ะ jump attack เฮ้ย หัวขาดโอ้หัวขาดด้วย โอเค ในส่วนของ damage ที่ทำความเสียหาย แล้วก็คือจะได้เงินเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค มาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อัญเชิญดาบมาก่อน เอาละมานี่เลย หมา โอ้โห โคตรมันนะคะ เอาใหม่ สกิล X นี่ หัวขาดไปดิ หัวขาดไปดิ เออ อุ๊ย รอ cooldown ก่อน รอ cooldown last shot คิวไปสอง โอ้หลบ dash โอเค อุ๊ย โอ้โหลอยขึ้นมานี่ ไม่โดนค่ะ jump attack นี่ เออ เอาดิ บอกเลยนะคะว่าโคตรสุดเว้ย โอ้ย โดนจนได้ อือหือ อือหือ โดนรัวรัวสกิล X เลย หลบก่อน หลบก่อน อุ้ย ยังไงกันวะเนี่ย โอเค เออกระโดด jump attack ไปหนึ่งที นี่ฮะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห สกิล V เนี่ยคือไม่สามารถต่อต้านได้เลย สามคนนะครับ สามคนนะครับ อุ๊ย เออ โอ้โห โคตรสุด อุ๊ย โดนรัวๆ โดนรัวๆ เกือบตุย โอเค เราต้อง dash หลบ โอเค เราจะยังตายไม่ได้ เออ เราจะยังตายไม่ได้ เออ เออ ตายยัง ตายยัง ยังไม่ตายนะคะทุกคน อ่ะ เรียบร้อย เอ้ย สนุกอยู่นะทุกคนทำไปเล่นไป แล้วคือถ้าอยู่นานเนี่ยก็คือจะมีค่า damage รวมพร้อมกับมีเงินที่ได้เยอะขึ้นด้วย ว่าไหนๆก็มีเหรียญเยอะขนาดนี้เดี๋ยวขอลองดูรีวิวปราณของคุณเรนโงคุดูสินี่ซื้อมา 100 นะคะ กด EQ มาใช้ Flame Breathing พร้อมกับปลด skill มีอยู่ 300 ใช่ไหมเอา skill ที่ใช้ได้หลายอย่างดีกว่า 150 กับ 300 แบบนี้พอ แล้วก็เดี๋ยวเราไปลองเล่นดูกันนะคะว่าปราณของคุณเรนโงคุเป็นยังไงบ้าง ไปลองใช้งานในตัวเกมจริงกันเลยดีกว่ามา กดตัว E ไปลองดูนะคะคราวนี้ มา เรามีอยู่ 3 skill เหมือนกันแล้วนะคะ ตอนนี้จะมี skill Z X C เดี๋ยวลองดูซิว่า skill เป็นยังไง เออ skill Z skill นี่ อุ๊ย โอ้โห skill ของคุณเรนโงคุเป็นยังไงบ้างเอ่ย ลองดูใกล้ๆ มา dash ไกลอยู่ มาเลยคุณผู้หญิง นี่ โอ้ เสย เสยนี่เอง อันนี้คือปราณพลังปราณหมอกนะคะ ถือว่าได้อยู่ นี่ นี่ คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงคนเดิมไม่ได้คุ้นๆ มาเร็ว มาเร็ว หลบก่อน โอเค skill ของคุณเรนโงคุส่วนใหญ่จะโจมตีจากระยะใกล้หมดเลยนะอันนี้ นี่ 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 มาดิคุณผู้หญิง ลองดูนะคะ ดีอีกแล้ว เจอคนนี้หนึ่ง EA ไปไหนคุณผู้หญิง เออ ตัว E Demon เหรอ คืออะไรอะ หุย เฮ้ย อันนี้เพิ่งเห็นนะคะว่ามันมีห้องปีศาจด้วยเหรอ อันนี้คือน่าจะเป็น NPC นะคะ อ่ะลองดู skill Z โอเค skill X เอาดิ skill C อะ นี่ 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 ถ้าสู้แล้วมันจะเป็นยังไง เออ ถ้าสู้แล้วมันจะได้อะไรอะทุกคน อันนี้ไม่ชัวร์เลยนะคะ ถ้าไม่ตามคุณผู้หญิงมา อันนี้คือไม่รู้เลยนะว่ามันจะมีห้องนี้อยู่
One hour later.
มารุมมาตุ้ม monster เออ สวยครับ ดูดิ มันให้อะไรมาคน ตอนนี้มีอยู่ 3 คนนะคะตอนนี้นะ ลุม บอกเลยว่าลุมกระทืบปีศาจ ไม่ได้ผุดได้เกิดอะบอกเลย ได้เหรียญ หู ได้ทีละ 10 เหรียญเนาะคนนะทุกคน เออ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีอยู่นะคะเนี่ย ไม่ได้ใจร้ายเกินไป ก็คือจะมีเป็นในส่วนของโซนปีศาจที่เราเห็นตอนประกาศนั่นเอง นี่เลยค่ะ แล้วก็สามารถกลับไปยังตรงโซน PVP โซนได้ แล้วเราเนี่ยจะมาทำการแจกโค้ดกัน มันอาจจะแหลกๆนะคะทุกคน เพราะว่า map เขาภาพสวยนะ ในส่วนของโค้ดเนี่ย ต้องไปกดที่ตรงนี้ก่อนเมนูนะคะ จะมีในส่วนของตัวเปอร์เซ็นต์เลเวลพร้อมกับการใส่โค้ด ตรงนี้น่าจะมีโค้ดนะ ที่สำหรับโค้ดแรกกันก่อนเลยนะคะ ก็คือจะเป็นโค้ดที่มีชื่อว่า Neva XKSW นะคะทุกคนนี่ Neva XKSW โอเค ใช้ได้ปะโค้ด doesn't exist แสดงว่าโค้ดมันอาจจะนานเกินไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองโค้ดใหม่กันก่อน โค้ดใหม่เนี่ยที่เข้ามาถึงคือเป็นโค้ดใหม่ล่าสุดนะคะ ก็คือโค้ดที่มีชื่อว่า Light 1,500 นะคะ ใส่ตามนี้ไปเนาะก็คือกดโอเค นี่ทุกคนก็จะได้เงินไปนะคะ ประมาณ 100 เหรียญเลยนะ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆสำหรับโค้ดที่มีชื่อว่า Light 750 นั่นเอง อ่ะ ลองดู Light 750 นะคะ กด enter ได้นะคะ อ่ะ ก็อย่าลืมไปใส่กันด้วย ส่วนโค้ดกันต่อ เดี๋ยวมันอาจจะงงๆอยู่มานี่โค้ดต่อไปนะคะ LIKES 500 นะคะ อ่ะ มาลองดูโค้ดนี้ซิว่าได้ไหม Light 500 นะ กด enter ได้มาประมาณ 500 โกเลยนะคะ ทุกคนถือว่าให้มาเยอะมากโค้ดนี้ แล้วก็ต่อไปนะคะ โค้ดนี้ได้หรือเปล่าสำหรับโค้ดที่มีชื่อว่า Slayer BG สำหรับโค้ด Slayer BG กดโอเคได้นะคะ ได้ประมาณ 50 โกนะ โอเค ในส่วนของการรีวิวเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ก็บอกเลยว่ารวมๆแบบ map ดี แต่ว่าในคลิปเนี่ยมันอาจจะกระตุกนิดนึงนะคะ ก็ขออภัยด้วยละกันเนาะ ส่วนวันนี้นะใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันเนาะ ส่วนวันนี้เนี่ยต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อน เอาไว้เจอกันนะคะในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม